สวัสดีทุกๆคน ตอนนี้เราก็ มาอยู่กันในเกมเศรษฐีนะ คลิปที่เราถ่ายไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร <coughs> มันมีแต่ภาพอะมันขึ้นแต่ภาพแบบนี้มาไม่รู้เป็นอะไร มา โอ้ยพุทโธพุทโธยิ เอ้หลุดเลย กลัวหลุดทำไมเลย แบบถ่ายแบบนี้ที่ไรยังกังวลกลัวหลุดทุกทีเลย มารีวิว เราจะมารีวิวการ์ดกันนะ การ์ดใบแรกก็จะเป็นการ์ดนี่ ดาร์กกาเซล ก็มีความสามารถคือเมื่อตกยังจุดคริสตัลน้ำแข็งมีโอกาส 80% ที่จะทำลายธารน้ำแข็งได้นะ แล้วก็ skill ก็ ถึงพื้น ที่ โอกาส 70% เพิ่มจำนวนน้ำแข็งที่จะสร้าง อ๋อ ถึงพื้นที่แท่นตรงนั้นอะ แท่นตรงไปแผนที่น้ำแข็งอะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่นให้ดูกันแล้วมันจะบอกว่ามันคืออะไร ก็เป็นแบบ จากแค่3แผ่นเป็น2เพิ่มมาอีก2แผ่น บวก2แผ่นนะ ก็จะเป็น5แผ่น มาดูตัวต่อไป อันนี้เป็นกราเซลธรรมดานะ ก็เมื่อ อันนี้สมบัติเมื่อตก ยังจุดคริสตัลมีโอกาส 30% ที่จะทำลายธารน้ำแข็งได้ skill ทุกครั้งที่ผ่านจุดสตาร์ทได้รับเงินเดือนเพิ่ม 100% หลังจากที่3เพิ่ม 20% มาดูตัวโมเดลกัน อันนี้ก็ภาพเต็มนะ นี่ก็เอลซ่า โอเค อันนี้ซึ่งการ์ดตัวนี้ใช้ได้แค่เฉพาะแผ่นที่น้ำแข็งเท่านั้นนะ แผนที่อื่นจะไม่มีผลต่อการ มันไม่มีผลกับ skill หรือว่าอะไรเลยนะ ก็เรา จะมาพามาดูอีเวนท์ที่แล้วที่เรายังไม่เคยรีวิวให้นะ เป็นอีเวนต์ลูกเต๋าอีเจี๊ยบ เอ้ย ก็ตรงนี้ มันก็มีอารมณ์คล้ายๆกับลูกเต๋าอันดับหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวไปเวียนจี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าช่องกล่องบินมันอยู่ตรงไหน ไหนกล่องบิน กล่องบินติดเลย กล่องบิน CEO อะ แบบว่าจะให้ดูหน่อย อยู่ไหนแล้ววะ เปลี่ยนระบบใหม่รู้สึกสับสนยังไงไม่รู้ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีทุกคน บ๊ายบาย